โอเคครับ ก้าวข้ามผ่านได้อย่างปลอดภัยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูครับ โปรแกรมอีกหนึ่งโปรแกรมที่จะมีกับพี่เลี้ยงเราครับ โปรแกรมนี้ก็จะทำการพุ่งออกปากของเราให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มีการบังคับช้างค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ เอาละครับ ค่อยๆ เร่งเครื่องขึ้นไป เอาละครับ เมื่อพร้อมแล้วก็จะค่อยๆ ลุย โอเคครับ โปรแกรมนี้ผ่านพ้นไปได้อย่างดีครับตรงนี้ เอาละครับ นี่กลับมาดูทางด้านน้องสมรักกันต่อนะครับ น้องสมรักคนเราก็เล่นโบว์ลิ่งได้ ทีนี้มาดูช้างเล่นโบว์ลิ่งกันครับ ว่าช้างนั้นจะเล่นโบว์ลิ่งเป็นยังไง กติกาคือจะให้น้องสมรักเชือกนี้ครับโยนลูกบอลหรือลูกโบว์ลิ่งจำนวนสามลูกครับ ให้ล้มตัวพิง สองครับ ตอนนี้เหลือ 1 ต่อ 2 นะครับ ทีมอยู่แค่สองทีมครับ ลูกบอลลูกโบว์ลิ่งลูกสุดท้าย 1 ต่อ 2 จากมาเตอร์ถือไฟครับ ทีนี้รวบรวมสมาธิโยนออกไป ไม่ตรงทางครับ ออกซ้ายไปหน่อยครับ ได้คืนมาแล้วครับ น้องสมรักกับโบว์ลิ่งโชว์ เอาละครับ ทีนี้มาดูช้างเล่นดิสโก้กันบ้างครับ คนเรามีเอวส่าย ทีนี้มาดูช้างส่ายเอวกันบ้างครับ ดูว่าเอวช้างนั้นจะอยู่ตรงไหนครับ แดนเซอร์น้องสมรักเตรียมตัวเข้าที่ เอาละครับ เมื่อพร้อมแล้วครับ มิวสิกมา ยายบุญมีเดินเข้าไปครับ ไม่ต้องกลัวครับ หยิบยื่นรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ให้กับยายบุญมีก็ได้ครับ ยื่นให้กับพี่เลี้ยงด้านบนได้นะครับ ยายบุญมีสายตาไม่ค่อยจะดีนะครับ สมรักโยกต่อ ครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการจะถ่ายรูปคู่กับช้างครับ ลงมาถ่ายรูปกับช้างได้ครับ ทางด้านล่างครับ ที่น้อง ที่ยายบุญมีครับ ไม่ใช่น้องครับ ยายนะครับ เพียงท่านละ 20 บาทเท่านั้นครับ ถ่ายรูปคู่กับช้างครับ ถ่ายรูปกับยายบุญมีได้ครับ เพียงท่านละ 20 บาทเท่านั้นครับ สนใจก็ลงมาถ่ายรูปกับช้างได้ที่ยายบุญมีครับ เพียงท่านละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ เชิญใช้บริการได้เลยครับ ทางด้านล่างครับ ตามอัธยาศัยกันนะครับ หรือว่าหากต้องการจะเลี้ยงช้างครับ เราก็จะมีกล้วยจำหน่ายครับ กล้วยก็หวีละ 40 บาทครับ แตงกวาข้าวโพดก็ราคาเดียวกันครับ 40 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ซื้อเลี้ยงช้างก็ได้นะครับ เชิญครับ ท่านใดถ่ายรูปกับยายบุญมี เชิญได้เลยครับ เพียงท่านละ 20 บาทเท่านั้นครับ เชิญใช้บริการได้เลยนะครับ ชอบของช้างก็